สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภัสสรา เสตรา ชั้นม ห้าทับสองเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวอังสุรินทร์ศรีสุข ชั้นม ห้าทับสามเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวจันจิรา ทอทิพย์ม ห้าทับสามเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
วันนี้เราจะมาทำสิ่งประดิษฐ์
เกี่ยวกับโคมไฟนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง
กล่องกระดาษค่ะ แต่ว่าพวกเราตัดเสร็จแล้วค่ะ
กรรไกร ปืนกาว แล้วก็แท่งกาวนะคะ
หลอดไฟและคัตเตอร์และไม้บรรทัดค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะคะ
นี่นะคะ โคมไฟของพวกเราก็เสร็จแล้วค่ะ โคมไฟที่ประดิษฐ์ขึ้นจากสิ่งของที่เหลือใช้ลังกระดาษค่ะ
ค่ะและประโยชน์นะคะ สามารถนำไปตกแต่งห้อง และสามารถนำไปใช้ในที่มืดๆทำให้สว่างขึ้นได้นะคะ
และทำตามพวกเราได้เลยนะคะ